ดราม่าเชฟอ้อยกระหึ่ม ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างครับ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมเช่นเคยนะครับ จากกระแสดราม่าเชฟอ้อยนะครับ แล้วก็ทุกคนน่าจะรู้จักเจ๊แมนเนาะจากโหนกระแสใช่ไหมมันมาก <laughs> ก็เรื่องราวคือเชฟอ้อยเนี่ยเขาขายแฟรนไชส์ก็แฟรนไชส์เขากำหนดให้ จังหวัดละ1ที่ใช่ไหมครับ เราสรุปง่ายๆสั้นๆแล้วกันนะ แต่ทีเนี้ยพอซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันมีปัญหาตรงที่ว่าเครื่องทำลูกชิ้นเนี่ย ปึ๊บปึ๊บมีปัญหาสั่งจากประเทศไหนมาแล้วไม่พร้อมอ่ะมุมมองนี้ผมมองว่าคุณจะขายแฟรนไชส์เนี่ย ถ้าคุณไม่พร้อมในอุปกรณ์คุณขายได้หรอ แต่ตรงนี้ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปเนี่ยก็ต้องตรวจสอบแล้วก็มีในสัญญาเนาะว่าเฮ้ย ถ้าไม่ชัดเจนหรือว่าของไม่มีคุณภาพ สามารถส่งคืนได้ได้รับเงินคืนได้หรือมีค่าปรับใดๆยังไง อันนี้ก็เป็นการป้องกันตัวเองด้วย ฝากถึงคนที่จะซื้อแฟรนไชส์ทุกคนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนอ่ะก็ป้องกันตัวเองไว้ด้วย ส่วนถ้าเป็นฝั่งของเชฟอ้อยอ่ะถ้าเกิดว่าคุณผิดพลาดโดยที่ไม่ตั้งใจจริงๆ แบบอุบัติเหตุจริงๆอ่ะคุณควรแสดงความรับผิดชอบต่อคนที่มาซื้อแฟรนไชส์คุณปะและควรเจรจากันดีๆใช่ไหมถ้าต่างคนต่างอารมณ์ด่าใส่กันแล้วไม่รับผิดชอบกันแบบเนี้ย ช่วยนะ มันก็ควรจะเป็นดราม่าแบบนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นมาก็ดีนะ เวลาเราซื้อแฟรนไชส์ทำธุรกิจเราเนี่ย มันก็น่าจะ ป้องกันอะไรได้ดีขึ้นเหมือนกันนะ ทุกคนคิดยังไงลองคอมเมนต์มาหน่อยนะ คิดเห็นยังไง ไม่ใช่แบบ ถ้าพูดเอามันอย่างเดียว ก็ด่ากันไปอย่างนี้แหละ แต่อันนี้ผมมองแบบสองมุมก็ฝากข้อคิดไว้ให้ทุกคนด้วยแล้วกัน จะได้ป้องกันตัวเอง เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนาะไม่รู้ว่าใครหามาง่ายยากยังไงก็ ป้องกันตัวเองไว้ก่อนดีกว่า ส่วนคนมีชื่อเสียงก็อาจจะ ตายเพราะปากได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ออกมาขอโทษอะไรแบบแพทเทิร์นคนใหญ่คนโตคนดังเขาทำกันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้ายังรู้จักขอโทษก็ยังดี แล้วแก้ไขกันให้ดีแล้วกันนะครับ